สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงผ้าซิลนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะหรือว่าจะเป็นน้องปลากระเบนนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า แปด บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าพบกับเราช่วงบ่ายกับบรรยากาศดีๆ ค่ะ ลูกค้าจ๋า
เย็นมาก
เย็นจริงๆค่ะลูกค้าจ๋า
บรรยากาศดีมาก
ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า
ไปต่อ
หมวดนี้ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่นอนก็ได้เด้อนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าซิลนะคะคุณพี่จ๋าเป็นผ้ามันๆลื่นๆนะคะลดต้นทุนพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปขายไม่ต้องรีดเลยคุณพี่จ๋าขึ้นไม้แขวนขายได้เลยราคาก็ถือว่าประหยัดมากนะคุณพี่จ๋าราคา สามพันสี่ร้อย บาท แล้วรายการนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นคุณภาพเกรด A ด้วย คุณภาพก็เกรด A ราคาก็ประหยัดค่ะคุณพี่ขาเป็นหมวดกางเกงผ้าซิลจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน แปด บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุน แปด บาทเท่านั้น ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้ ลูกค้าขาย สาม ตัวร้อยก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าสี่ตัวร้อยก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมา ลวดลายมีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าคละมาให้อยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มๆกันยั่วๆกันไปเลยนะคุณพี่ค่ะอ่ะช่วงนี้คุณพี่ค่ะบริษัทบัคของเราเปิดปกติแล้วก็ทำการแบบว่าจะส่งปกตินะแต่ว่าอ่าหยุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนส่งก็น่าจะประมาณเราให้ประมาณยี่สิบแปดเนาะ
ค่ะ ใช่แล
ยี่สิบแปดแต่ว่าไม่กระจายนะบางขนส่งอาจจะไม่กระจายแล้วนะคุณพี่ขาช่วงนี้ต้องรีบแล้วเอาของขึ้นบ้านค่ะคุณพี่ขาต้องรีบเอาของขึ้นบ้านไปขายนะคะยิ่งเป็นรายการนี้ค่ะเป็นหมวดกางเกงผ้าซิล
้ว ค่ะ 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 ค่ะ
ราคา สามพันสี่ร้อย บาทต้นทุนแปดบาทเท่านั้น
แปด บาทค่ะ
ต้นทุนแปดบาทเท่านั้น
แปดบาทค่ะ
ต้นทุนแปดบาทเท่านั้น
ใช่แล้วลูกค้าจ๋า
แปดบาทเท่านั้นค่ะคุณพี่คะแปดบาทเท่านั้นขายจ้า
ป้า ขายสามตัวร้อยก็ได้ค่ะ
ขายจ้า
ตัวละห้าเก้า
ขายจ้า
ตัวละสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าหนึ่งร้อย
ขายจ้า ขาย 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 ขาย
ลูกค้าจ๋าทางนี้ทางนั้นลูกค้าสามารถนำไปคัดแยกทำราคาขายได้ แต่ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาแปดบาท ลูกค้าจ๋าต้นทุนแปดบาทเท่านั้น ลูกค้าจะซื้อไปใส่ในครอบครัวก็ได้ ลูกค้าจะซื้อไปบริจาคก็ได้ ลูกค้าจะซื้อไปขายก็ดี ลูกค้าจ๋าต้นทุนแปดบาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าสามตัวร้อยก็ได้นะคะ
ได้ค่ะสี่ตัวร้อยก็ได้
ได้ค่ะ
ห้าตัวร้อยก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพี่จ๋าเหมือนแจ้งแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยแต่เรารู้อย่างเดียวว่าประหยัดมากนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในราคา ส พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่คะได้เลยทันทีกางเกงเป็นกางเกงนอนก็ได้เนาะใส่นอนใส่ลำลองก็ได้นะคุณพี่คะคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต้นทุนแปดบาทค่ะลูกค้าจ๋าแปดบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันอีกรอบเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วนะลูกค้าจ๋าเราเดินทางมาสู่วันที่ยี่สิบสองเดือนสิบสองแล้วลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนอีกไม่กี่วันก็สิ้นปีกันแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับบริษัทบัคของเราหยุดปีใหม่แค่สองวันเท่านั้นลูกค้าจ๋าคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาและก็วันที่หนึ่งมกราจ้า
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของวิกตอเรียนะคุณพี่คะอุ้ยแต่ว่าแบรนด์เราไม่ได้ดูให้เลยนะลูกค้าแต่ส่วนมากจะเป็นเอวยางยืดนะคะคุณพี่ขาเป็นเอวยางยืดเป็นเอว
ค่ะ
free size นะคะลูกค้าจ๋า นางคะ
อ๋อ
ไม่ใช่เวลาเต้นค่ะ เวลารีวิวค่ะ
เผลอค่ะ
มาค่ะ
ก็ ก็รีวิวไปด้วยออกสเต็ปไปด้วยนะ
ใช่ ค่ะคุณภาพค่ะ
คุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอเอวยังเสียยังตายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์วิกตอเรียนะคะ
อ่า เมื่อกี้ของหนูก็ได้อาดิดาสได้วิกตอเรียได้อะไรอีกเนาะลืมไปแล้วเมื่อกี้
ของพี่จะเป็นวิกตอเรียนะคะ
อ่ะหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าแปดบาทเท่านั้นแปดบาทเท่านั้นแปดบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าแปดบาทนะคะ
แปดบาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากเนาะ
แปดบาทนะคะ คุ้มค่ะ
ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดด้วยแต่ว่าจะมีเป็นเอวยังเสียยังตายอาจเจอบ้างนะคะคุณพี่ขาห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า
เป็นเอว free size ก็ว่าดีเนาะ
จ๋า ใช่ค่ะ
คนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์
ได้ค่ะ
M ใส่ไซส์ L ได้เป็น free size นะคะ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะแม่เสือสาวก็มาลายแม่เสือสาวก็มีมาลูกค้าจ๋าสีพื้นก็มีมาลายตุ๊กตาก็มีมาลายการ์ตูนก็มีมาลูกค้าจ๋าเป็นผ้าซิลลูกค้าจ๋าใส่นอนก็ได้หรือจะใส่ลำลองอยู่บ้านก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสีเรียบๆลายมินิมอลก็มานะคุณพี่ขาลายมินิมอลก็มาใส่นอนนี่สบายเลย
จ้า ค่ะ
ยิ่งเป็นเนื้อผ้าซิลนะคุณพี่ค่ะเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบาย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจะไม่ระคายผิวเราด้วย
ค่ะ
นะคะจะใส่นอนก็ได้จะใส่ลำรองก็ได้คุณผู้ชายก็ใส่นอนในห้องห้องแอร์ได้หมด
ได้ ค่ะ ได้หมดค่ะ
นะคะแต่ว่าอันนี้กันหนาวไม่ได้ดิคุณพี่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าที่เบาบางเนาะ
จ้า ใช่ค่ะ
อ่ากันหนาวไม่ได้นะแต่กันร้อนอาจจะได้นิดหน่อยแต่อย่ายืน้ตากแดดนะคุณพี่ค่ะ
ใช่แล ว ยังไงคะ
อย่ายืนตากแดดนะมันจะร้อนนานขอร้องเพลงก่อน
เพราะว่า ขอร้องเพลงก่อน พี่แอลกลับมาก่อน
กลับมาก่อน
กลับมาก่อนกลับมารีวิวก่อนอย่าเพิ่งไปร้องเพลงนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเสียงฟังชัดไหมลูกค้าจ๋าสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมลูกค้าจ๋าพูดเล่นเกินไป พูดหยอกเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่เครียดไม่ซีเรียสเนาะขำๆลูกค้าจ๋าอย่าไปคงอย่าไปเครียดนะลูกค้าจ๋า
ไม่ใช่
เอา
กลับมา
กลับมาที่ผ้าของเรา ล่าสุดจะไปคาราโอเกะกัน
นะคะแจ้งเรื่องอ่า
เรื่องอะไร เรื่องอะไรคะพี่แอลคะ
แจ้งเรื่องวันหยุด
วันหยุดพูดไปเมื่อตะกี้ พี่แอลอะล่าสุดหนูเพิ่งพูดเรื่องวันหยุดจบไป
คุณภาพไปยังคะ
คุณภาพไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าจะเอาเรื่องอะไร พี่แอลกลับมาก่อนนะคะลูกค้าจ๋า
เอาเรื่องผ้าซิวเราก็ได้
เอาเรื่องผ้าซิ้วเราดีกว่า
กางเกงผ้า
ผ้าซิ้ว
ซิว ราคา สามพันสี่ร้อยบาทต้นทุน
ค่ะ แปดบาทแปดบาท
ต้นทุ น ต้นทุนแปดบาท
แปดบาทจ้า
ต้นทุนแปดบาทค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ยฟรีใส่อะได้เลยอุ้ยแบรนด์พี่ว่าอาจจะ
สวยอ่ะ
อาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังอยู่ในนี้ก็ได้นะคะเรื่องแบรนด์เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกที
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนแปดบาทลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ
มีแค่ลูกนี้ ลูกเดียว่
ใช
นะคะต่อไปไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ในตามรีวิวนี้ทุกตัวค่ะคุณพี่จ๋าหยิบไปไม่มีเลยไม่มีแน่นอนนะคะไม่มีเลย
ค่ะ อา ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีแน่นอน
หยิบไปไม่มีเลยนะ
ไม่มีค่ะ
หยิบไปไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ๊ย
พอดีว่าเมื่อกี้เพลงเขาเปิด
แยกไม่ออก
แย่แล้ว
หยิบ
เราสองคนหยิบไปไม่มีเลย
หยิบไปไม่มีเลย
ลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าไลฟ์นี้อาจจะแบบว่าลูกค้าจ๋าคือพยายามแบบว่าตั้งสติอยู่นะคะลูกค้าจ๋าไม่มีเลย
หยิบไปไม่มีเลย
อาลูกค้าจ๋าหมวดนี้กางเกงผ้าซิ้วของเราใส่ง่ายใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าใส่นอนก็สะดวกดีใส่อยู่บ้านก็ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะขออนุญาตทวนรายการค่ะหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงผ้าซิลนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ และ ซี ไอ นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลเป็นสินน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ แปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อหาบักได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะฝากอีกสองช่องทางค่ะเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ